ที่จัดว่าเป็นมหาทานพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในกรณีนี้ละปานาติบาตเว้นขาดจากปานาติบาตภิกษุทั้งหลายอริยสาวกเว้นขาดจากปานาติบาตแล้วย่อมชื่อว่าให้อภัยทานอเวรทานอภยญาปัชฉทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณ ครั้นให้อภัยทานอเวรทานอภยญาปัจชทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัยไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอันไม่มีประมาณภิกษุทั้งหลายนี้เป็นทานชั้นปรถมเป็นมหาทานรู้จักกันว่าเป็นของเลิศเป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณไม่ถูกทอดทิ้งเลยไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีตไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบันและจะไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคตอันสมณะพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้านภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นทอทานแห่งบุญเป็นที่ไหลออกแห่งกุศลนำมาซึ่งสุขเป็นไปเพื่อยอดสุดอันดีมีสุข เป็นวิบากเป็นไปเพื่อสวรรค์เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื่อกูลเพื่อความสุขอันพึงปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจในกรณีสินห้าอีกสข้อที่เหลือคือการเว้นขาดจากอธินาทานการเว้นขาดจากกาเมสุมิชฌาจารการเว้นขาดจากมุสาวาทและการเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสอย่างเดียวกันภิกษุทั้งหลายทานห้าประการนี้แลเป็นมหาทานรู้จักกันว่าเป็นของเลิศเป็นของมีมานานเป็นของประพฤติเสบกันมาแต่โบราณไม่ถูกทอดทิ้งเลยไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีตไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบันและ จะไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคตอันสมณะพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน